ยงยุทธ เพชรบ้านแพง
10 นิ้วประนมก้มกราบแฟนเพลง ที่ให้ความเป็นกันเอง ขอฝากเพลงล่องลอยลงมา ด้วยความคิดถึง และซึ้งในแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมา กราบวันทาทุกคนด้วยใจ สาวติ๋มสาวต้อย น้องกลอยจันแรม น้องนิดน้องมวลน้องแอม ที่ช่วยแถมร้องพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้ง แฟนฟังที่อยู่ไกลไกล ถึงไม่มีมาลัย ส่งแรงใจช่วยผมก็พอ ฟ้าลิขิตดลจิตให้เป็นนักร้อง ถ้อยคำทำนองที่เปล่งออกมานั้นหนอ ด้วยความจริงใจ มิใช่ประจบสอพอ ขอบคุณที่ตั้งตารอ สุขเถิดหนอ ผมขออวยพร พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนๆ อยู่ทั่วแดน ขอจงมี
อยู่ที่ไหนจะไกลแสนไกล ขอฝากชื่อศิลปินท่านนี้ไว้ ในอ้อมใจบรรดาแฟนๆ คุณแอดดี้ ผีก่อยกล่อง โอ้กล่องก่อย ขอบคุณครับ โอ้ กูได้ไปหน่อย
พรไหนที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามิตรเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนๆ อยู่ทั่วแดน ขอจงมีชัย
แก้วลู ปล่อยลั่นลั่นกกโลดแม่ว่าแต่ปวดแอวแห้งแล้ว
อุ้ยพระเอกไง
เสือนี่มันเสือธรรมดา
เสือเอียง
เอาไปเสียพิเศษดิ
เสือยืดดิ
เป็นเสือพิเศษ
เสือยืด
ยืดแบบไหน
เอ้าซื้อเสือตัวนี้ซ้ำในห่วมบุญน้ำกันกับอุ๋งอิง
เอาจะได้จังหวังสันเลย
เอาส่วนหนึ่ง มันจะไปให้บุญไม่มาอิรา เอาเนี่ยว่ากับไพละบาทเนี่ย
จะทำบุญงานบุญกฐิน
แม่
นะครับน้องของน้องอุ๋งอิงครอบครัวของน้องอุ๋งอิงนะครับเป็นบุญกฐินตั้งกองบุญไว้แล้ว
ได้
พี่น้องผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็เรียนเชิญนะครับและก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับสามารถซื้อบัตรละสิมีคำอวยพรคือเก่าบอกว่ามีคำอวยพรอยู่ที่เขียนด้วยลายมือของน้องอุ๋งอิงเอง
ได้เลย ได้ ได้
นะครับพี่น้องครับก็ บนเวทีนะครับเริ่ม2 ทุ่มนะครับถ้าตอนนี้ก็เริ่มแล้วละพูดแต่ว่าภาพพี่น้องภาพมวลภาพเซิน
เอา นาฬิกาก็ไปใส่มาข่อยอุ้ยกันย้อนข่อยบ่ฮู้จักเวลาน้ำมู
อ่ะเข้ากับภาพพี่น้องมวลซืนกันต่อเปิดมาที่ไหนเงาะเงาะมาไหม
เอา
ครับ
ละเฮ้ยยังก่อนเดี๋ยวจะฝากน้องเงาะร้องเพลงนะครับภาพพี่น้องมวลซืนเอาเพลงอย่างลูก กุหลาบขาว
กุหลาบขาวไหนมีแต่กุหลาบแดง
อันเดียวกันนั่นแหละ
อย่าร้องเพลงมีลิขสิทธิ์แต่หัวหน้าเราหนาวคิงเลยเนี่ย ตอนนี้ ย่านที่สุดคือเพลงลิขสิทธิ์
ได้แล้วแนวมา
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มายัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เพื่อนเอาเงินให้บ่เอา
เอาเงินให้บ่เอาไม่ได้ถุงบักส่งไปเลยเป็นเอา
หัวหน้าไม่20 บาทไหมห้วย
โอ้ยนะผมเอาแท่งเลยหรอกว่า
ขี้แตกแน่เนาะ
โอ้
บ่มีทาง
บ่
ทองรุ่นนี้บ่มีทาง
คนมูนี่กินบักสม กินบักสมไทยเนี่ย
เออ
เพราะว่าเป็นอย่างว่าเตี้ย
อย่าง
มันบักสมเนี่ย มันเป็นบักไทย เอ้า
เตรียม
นะ
มันสิมาอย่างก็ว่าหัน
หาเพลงอาจารย์นักดนตรีเปิดก่อนเนี่ย
เพลงไหนล่ะ
เป็นหวัดลงคอตั้งแต่เดินทางออกมาวันที่30เดี๋ยวแม่นบ่
แม่
ฝนตกมาก
มันจะเป็นบัดขึ้นหูกันเลย
ข่อยที่กัน ข่อยที่กัน
วัดอย่าง
นะ
วัดอย่าง
หลังคอ2 ปีแล้ว
2 ปี โอ้แสดงว่า
กุหลาบขาว เอาละ ถึงเขาแล้ว
โอ้
แก้วมณีไก่โอ้ เอาเล่นครับ โอ้ยเนาะมันเป็นยังไงกูว่าจบ เอาอัดถึงพวกไหม
เออฝากไปรวดเพราะต้องโป๊กไม้ก็ได้ดอกละ
กุหลาบขาว ถึงข้าวแล้ว แก้วมณีไก่โคน น้ำมน ขี่กระต่าย คนหัวใจสลาย รอวันตายไปมือ คือใจอะไรก็สร้างสา ยังหาเธอ ทอฟ้า สัญญาเก่าบ่เคยลืม ยืมเงินเขาเตรียมรอ ต่อเติมเดือเสริมบ้าน เป็นวิมานหลังน้อย คอยคนมาสนหม เจ้าของชอบกุหลาบขาว มีไปกับสายลม โทษระทมอยู่บ้านวิมานลอย ให้ใจโซโอ้ยเด้แฟน เออ เฮาโอ้ย นอแฟน
โอ้ย